อ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า ทั้งสนามสอบทั้งสามสนามเนี่ยมีอะไรเป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้บ้างโอเคนะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องวันสอบโอเคนะ รุ่นเราเนี่ยจะสอบ PAT หนึ่งก่อน แกด แพท ก่อนเป็นอันดับแรกนะจะสอบในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มีนา โอเคไหมประมาณนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ทุกปีเนี่ย PAT หนึ่งจะสอบวันแรกวันแรกของของช่วงการสอบ แกด แพท ก็คือน่าจะเป็น ยี่สิบ มีนา โอเคนะถัดมาอาทิตย์ที่สองเราจะข้ามมาสอบ O-NET ก่อนโอเคไหมสอบข้ามมาสอบ O-NET ก่อนซึ่งมันจะอยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีนาโอเคไหมแต่โดยปกติเนี่ยคณิตศาสตร์ O-NET เนี่ยมักจะสอบวันแรก โอเคนะมักจะสอบวันแรกโอเคแล้วเราถึงค่อยวกกลับมาสอบเก้าวิชาสามัญโอเคไหมซึ่งมันจะสอบในช่วง สามถึงสี่ เมษา โอเคไหมหรือพูดง่ายๆก็คือ มันสอบติดกันหมดเลย <laughs> ทั้งสามอาทิตย์เลยโอเคไหมแต่ว่าเก้าวิชาสามัญเนี่ยโดยส่วนใหญ่คณิตศาสตร์จะสอบวันที่สอง โอเคนะนี่คือวันสอบเรียงดีๆนะ week ที่หนึ่งสอบ PAT หนึ่ง week ที่สองสอบ O-NET week ที่สามสอบเก้าสามัญโอเคนะนี่เรื่องวันสอบถัดมาคือเรื่องเวลาสอบเวลาสอบเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเพราะจำนวนข้อสอบมันก็ไม่เท่ากันโอเคนะอ่ะถ้าอยากสอบ PAT หนึ่งจะใช้เวลาสอบถึงสามชั่วโมงเลย โอ้โหให้เวลาเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าจำนวนข้อสอบเขาเยอะสุดเลยในบรรดาสามสนามนี้โอเคนะข้อสอบก็จะเป็น choice ถึง สามสิบห้าข้อเลยทีเดียวโอเคไหมแล้วก็เติมคำ อีกสิบข้อ สี่สิบห้าข้อสามชั่วโมง เออเยอะไหม ไม่เยอะนะ ก็คือชั่วโมงหนึ่งสิบห้าข้อตกข้อละสี่นาทีเอง โอเคเนาะ ถัดมาอ่ะ O-NET บ้างอ่ะไปดู O-NET O-NET เนี่ยให้เวลาสอบน้อยลงมาหน่อยสองชั่วโมงโอเคไหมเออแต่จำนวนข้อเขาลดลงมาใจดีโอเคไหมเออข้อสอบปีนี้จะไม่เหมือนข้อสอบปีก่อนๆนะถ้าเราไปทำข้อสอบปีก่อนๆเราจะอ่านรู้สึกว่าเอ้ยข้อสอบมันเยอะเออแต่ปีนี้เขาลดจำนวนข้อให้เราแล้วเข้าใจดีนะเออลดให้เหลือ choice ยี่สิบสี่ข้อ ปกติทุกปีจะเป็น choice สามสิบสองข้ออ่ะลดลงมาเหลือ choice ยี่สิบสี่ข้อแต่เติมคำเท่าปีที่แล้วเลยแปดข้อ โอเคนะเพราะฉะนั้นก็เป็นสามสิบสองข้อสองชั่วโมงก็คือข้อละเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงละเท่าไหร่ สิบหกข้อ โอ้เยอะเหมือนกันนะชั่วโมงสิบหกข้อเมื่อกี้ชั่วโมงหนึ่งสิบห้าข้อไหมนี่ชั่วโมงหนึ่งสิบหกข้อต้องทำเร็วขึ้นนิดนึงนะอ่ะส่วนเก้าสามัญให้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น โอเคไหมแต่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเพราะว่าจำนวนข้อเขาน้อยลงไงเหลือแค่ choice อย่างเดียวเลยอืม เหลือแค่ choice อย่างเดียวเลยสามสิบข้อ โอเคไหม choice สามสิบ ข้อเนี่ยคือตกแล้วเฉลี่ย หนึ่ง ชั่วโมงต้องทำ ยี่สิบ ข้อ เห็นไหมเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าเก้าเอ่อ PAT หนึ่งเนี่ยเขาให้เวลาเยอะใช่ไหมแต่จริงๆก็คือต่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทำน้อยนะ แต่ถ้าเก้าสามัญเนี่ยหนึ่งชั่วโมงทำเยอะ โอเคไหมเก้าสามัญเป็นข้อสอบ speed test เพราะฉะนั้นเวลาเราสอบเตรียมตัวเนี่ยเราจะเตรียมตัวไม่เหมือนกัน โอเคไหม PAT หนึ่งเน้น เนื้อหาแม่นคิดเลขถูกต้อง โอเคไหม O-NET เน้นสาระพื้นฐาน แต่ถ้าเก้าสามัญเราจะเน้นข้อสอบ speed test ข้อสอบจะไม่เน้นยาก จะเป็นพื้นฐานแล้วเราต้องคิดเร็วนิดนึง